สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาชมสวนป่าอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อายุน่าจะสองปีกว่า หรือสองปีนี่แหละ วันนี้ลุงเชียนลงมาธุระที่จังหวัดนคร ก็มีโอกาสมาแวะดูสวนป่าลุงทอม น้าทอมก็เลยวานให้มารีวิว ต้นไม้ สวยๆไปให้ดู ต้นนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ต้นสะเดาช้าง หรือต้นไม้เทียมภาคใต้ เอาเราต้องเก็บไปเหนาะข้าวอีกแล้ว ไปกินข้าวอีกแล้ว แถวนี้มันจะโตเร็วกว่าเพื่อนละมั้งดูทรง ไม้สักโตเร็ว แต่มดเยอะไปหน่อยวันนี้ไปยืนคุยกับคนข้างบ้าน ไปยืนตรงรังมดพอดี ไอ้นี่น่าจะเป็นต้นประดู่ ประดู่อันนี้ตะเคียน ต้นนี้คือ ต้นนี้คือตะเคียน ต้นนี้คือประดู่ ต้นนี้คือยางนา นะครับ ไอ้นี่คือไม้โตช้า ก็ปลูกสลับกับไม้สัก ไม้สักตอนนี้น่าจะสักสามนิ้ว ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะสามนิ้ว สามนิ้วถ้าเราเทียบเราเราเรากะไม่ถูกก็ต้องไปซื้อไม้ยูคา ไม้ยูคาในกรุงเทพเยอะ มีสามนิ้วสามเมตรสี่นิ้วสี่เมตร แต่นี่คือต้นกล้วยเถื่อนนะครับ ดูดีๆ เผื่อมีกล้วยด่าง ถ้าใครเห็นกล้วยด่าง วงกลมมาเลยครับ เดี๋ยวลุงเชียนขุดไปฝาก วงกลมมาวงกลมมา แต่มันก็ด่างอยู่นะ มีทั้งเขียวทั้งเหลืองนะ ดูดีๆ โอเค นี่ต้นประดู่กำลังสวยเลยต้นนี้ แนะนำลุงทอมนะครับ น่าจะลงมาตัดแต่งกิ่ง ต้นไม้จะได้สูงชะลูด ไม้มีราคา ไม้สูง ลำต้นเสมอ ไม้ก็จะมีราคา ไอ้นี่กฐินนรงค์ กิ่งเยอะไปหน่อย กิ่งเยอะไปหน่อย ลุงทอมต้องหาเวลานะครับ เราปลูกเขาขึ้นมาแล้ว เราสร้างเขาขึ้นมาแล้ว เราต้องติดตามดูแลเขา รักเขา เขากำลังรอคอยอยู่นะลุงทอม นี่ตรงริมเขตนะครับผม ตรงริมเขต ริมเขตก็ปลูกเยอะไปหน่อย ถี่ไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร ไม้สักปลูกถี่ ไม้พวกนี้มันจะยืดลำต้นเพื่อขึ้นรับแสงมันจะแย่งกัน จะทำให้ได้ไม้ ลำต้นตรงยาว สวยดี แต่ถ้าเกิดสังเกตต้นกฐินนรงค์ต้นนี้นะ ถ้าเกิดว่าไปตัดแต่งกิ่งนะให้มันสูงขึ้นอย่างนี้ เนื้อไม้ก็จะสวย จะไม่มีตาเยอะ อ่ะดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ ไม้สักจะโตเร็วที่สุด สังเกต มันเป็นไม้โตเร็ว ไม้โตเร็ว โอเค แถวนี้รู้สึกว่าจะสักเยอะไปหน่อย มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งนะที่ลุงเชียนเคยรีวิวเมื่อก่อนที่มีต้นไม้ไม่รู้เป็นไม้ ไม้แซมยางพาราเมื่อก่อนหรือเปล่านะต้นใหญ่ ก็เลยว่า จะเดินเข้าไปดูไหมวันนี้ลุงเชียนเพิ่งอาบน้ำ ลุงเชียนมาจาก ข้างนอกก็เลย เพื่อมาตรการการป้องกัน โควิดลุงเชียนก็ต้องรีบมาอาบน้ำก่อน เผื่อเข้าใกล้ญาติพี่น้อง มาหาย่า ย่าอายุมากแล้วเราต้องอาบน้ำชำระร่างกาย ให้สะอาดก่อน ตอนนี้ดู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 ครับ ไม้สักใบไม้หล่นนี่ใบใบโทษทีนะดูฝ่ามือลุงเชียนครับ โอ้โหเท่ากับใบบัวเลย ใหญ่กว่าบัวอีก อ้าวสิ่งที่เราจะต้องพบเจอนะครับ ให้ดูเลยว่าอะไร ต้นอะไรต้นอะไรนี่คือธรรมชาติล้วนๆนะครับ บ้านลุงเชียน บ้านเกิดลุงเชียนเองอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชไอ้นี้ไม่ได้ไปขุดไม่ได้ไปซื้อมาจากไหนนะครับ ไม้ป่า บอนป่า ไม่ต้องคิดมาก ในป่าในสวนยางพารา จะมีกันทุกบ้าน เมื่อก่อนไม่เห็นใครจะสนใจอะไรเขาเลย แต่ตอนนี้มันเป็น อะไรเขาเรียกว่าไม้ประดับไม้เศรษฐกิจไปแล้ว นี่นะครับนี่จะเป็น ไม้สัก รุ่นแรกอ้าวกิ้งกือดีที่ไม่ไปจับโดนมัน นะครับจะมีอยู่สามต้นสี่ต้นแหละนี่ก็คือชุดที่ลุงเชียนเคย รีวิวให้ดูเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันต้นเท่าแขนเอง วันนี้ก็โตขึ้นนะครับตอนนี้น่าจะประมาณห้านิ้ว สังเกตแล้วจะประมาณห้านิ้วนะครับ แล้วดูอีกดูอีกครับอืมไอ้นี้ มันจะเจอเรื่อยๆนะครับไม่ได้ตั้งใจว่า เดินเข้ามาหาเขาลุงเชียนเดินไปเรื่อย แต่มาเจอเอง ไม่แน่ลุงเชียนอาจจะขุดไปปลูกที่บ้านที่กรุงเทพซะหน่อย เมื่อก่อนบางคนมองเป็นวัชพืช แต่ตอนนี้ขายได้ บางคนก็สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยก็แล้วแต่สีสันของเขา อันนี้ต้นหัวทือนะครับ ต้นกระทือ กระทือก็เป็นตระกูลเดียวกับขิงแหละ ทางภาคใต้เขาก็เอามากินคนคนคนแก่ๆนะ คนแก่ๆจะกิน เพื่อขับลม แต่เด็กรุ่นผมนี่น่าจะไม่ได้แล้ว ผมไม่รับรสชาติเลย รุ่นลุงเชียนไม่เป็นแล้ว กินไม่เป็นแล้ว ไม่ได้ดัดจริตนะครับ แต่กลิ่นมันฉุนจริงๆ เออ ถ้าเกิดมองไปไกลตรงนู้นนะครับ มันไม่ใช่กล้วยด่างไม่ใช่อะไรนะ แต่มันเป็นต้นสาคู ต้นสาคูเนี่ยถ้ามองถ้าพูดแล้วเนี่ยเด็ก เด็กยุค ยุคอะไรอ่ะ ไม่ใช่สองพันนะ ไม่ใช่ยี่สิบ ยุคไม่ใช่ยุคสองพันนะ ยุคเก้าศูนย์บางคนยังไม่รู้จักเลยนะ แต่ รุ่นลุงเชียนทัน ต้นสาคูเนี่ยต้นมันคล้ายๆต้นพุทธรักษา ดอกก็สีแดง เหมือนพุทธรักษาเลย แต่หัวเขาจะเป็นเดี๋ยวนะ เหมือนอะไรวะ เหมือนเผือกนะครับ ไม่ใช่เผือกไหม มันกึ่งเผือกกึ่งขิงอะครับ แล้วกินก็เหมือนอะไรดีวะ เหมือนเผือกไหม ตายหามดอีกแล้ว ลุงเชียน ไปเหยียบมดอีกแล้ว บอกไม่ถูกแล้ว นานแล้วไม่ได้กิน เคยกินตอนเป็นเด็ก เป็นเด็กชั้นกกานะ ชั้นกกาก็คือชั้นประถมแหละ อันนี้ก็ถ้าเดาไม่ผิดนะ มันขี้หนูหรือว่าถั่วรังวะเนี่ย ลุงทอมต้องถาม ต้องถามน้าน้อยนะ ว่ามันคืออะไร มันขี้หนูหรือถั่วรัง เดี๋ยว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 ไปดูอีกแปลงหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเดาแปลงโน้นถูก แปลงนี้ก็จะเป็นมันขี้หนู ทันทีเลย เดี๋ยวนะ ไอ้โน้นถั่วรังกับมันขี้หนูเดี๋ยวนะมันต่างกันยังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเชียนจะย่ำไปก็ไม่ได้นะ ไปเหยียบของเขา เหยียบของป้าสาว ย่ำเลย ไม่พูดมากแล้ว เออ นี่คือ อุ๊ย ตายห่า นี่มันขี้หนู ไอ้นี่คือมันขี้หนู มันขี้หนูแสดงว่าไอ้นั้นคือถั่วรัง ไอ้นี่คือมันขี้หนูนะ นี่มันขี้หนูนะ มันขี้หนูนะ ไอ้นี่คือถั่วรังนะ ถั่วรังเหรอ ถั่วรังที่พัทลุงอ่ะจะขายกันเยอะ ตอนนี้รู้สึกว่าที่นครจะทำ ทำการตลาด ไม่สู้ ไม่สู้ พัทลุงก็จะมีสาคูต้น ก็จะมีอะไรออกมาเยอะๆ แต่อันนี้ก็คือ มันนะครับ มันใต้ดิน มัน มันเหลือง มัน มันอะไรอ่ะ มันเหลือง มันม่วงอ่ะ เปลือกม่วง แต่เนื้อไม่ม่วง ไม่เหมือนมันญี่ปุ่น อ่าไอ้นี้เขาเรียกอะไรวะ ทูน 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 แต่ปากใต้คืออ้อดิบนะครับ ถ้าโตแล้วถ้าใหญ่แล้วก้านใหญ่ๆเหมือนอย่างนู้น แกงส้มนะ สุดยอด สุดยอดไม่ได้ไปขึ้นไปอยู่บนยอดไม้นะ สุดยอดก็คือรสชาติที่อร่อย เพราะกินกรอบ มันอะไรอ่ะ เนื้อมันไม่เละอ่ะ เนื้อมันไม่เละอ่ะ ก็เหมือนคนภาคกลางกินแกงบอนแหละ แต่แกงบอนเขาจะเนื้อมันจะเละ มันจะนิ่มกว่า สู้อ้อดิบไม่ได้ แต่ของอย่างนี้ก็ชอบใครชอบมันเนาะ อ้อดิบจะมีรสชาติจืด อ้อดิบจะมีรสชาติจืด คน คนโบราณนะ คนโบราณ คนเมื่อก่อน บ้านลุงเชียนเนี่ยก็น้ำพริกกะปิ เอามาเป็นผักจิ้มได้ ผักแก้มได้ ของแท้แน่นอน นี่คือต้นเดิมนะ เมื่อกี้ที่ลุงเชียนเดินเจอ บอนสี บอนสี เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเห็นกล้วยด่าง ไม่แน่นะ เดินไปเดินมาตรงนี้จะเห็นกล้วยด่างก็ได้ กล้วยด่างลายพราง ไม่รู้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เรื่องความเห่อ เรื่องแฟชั่น แต่เนี้ยชัดเจนสวย สวยด้วย โอเค เดินต่อไปนะ ไอ้นี้มาน่าจะประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความลึกของสวนป่า ลูเชียนก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว เหงื่อซึมแล้ว เดินไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ลืมโชว์เลยอะ แถวนั้นสวยมาก แต่ไปเจอ บอน บอนด่างซะก่อน <coughs> เดินต่อไปนะครับ ไม่แน่นะ ต้นนี้จะเป็นกล้วยด่างก็ได้นะ แต่ไม่เข้าไปดู เพราะมันยังมีอีก เลยลำห้วยไปตรงโน้นก็จะมี มีกล้วยป่า กล้วยป่านี่ กล้วยป่านี่โทษ ปากใต้เขาก็เรียกกล้วยเถื่อน กล้วยเถื่อน เถื่อนก็คืออยู่ใต้ดินอ่ะ มันไม่ขึ้นบนดินอ่ะ มันพวกเทาๆอ่ะ มันตอนหลังมันเรียกว่า เรียกว่ามันเทามาก มันก็เลยเป็น เป็นด่างให้ดูเลย เลยมีราคาเลยตอนนี้ เดี๋ยวนะ โน่นริมห้วยโน่นเห็นไหม ก็จะเป็นกล้วยป่า แต่ริม ริมเขตริมแดนนี่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ น้าทอมต้องรีบมาจัดการ มาจัดการดูแล มาจัดการดูแลเขาให้โตทันเพื่อนหน่อย เนี่ย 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 สภาพก็คือว่ามันล้มมาลุงทอม อ่า ต้นนี้ใหญ่มาก โตมาก อันนี้คือน่าจะเป็นมะฮอกกานี มะฮอกกานีเนี่ยใบมันจะคล้ายๆ คล้ายๆ เอ่อ สะเดาช้าง หรือไม้เทียมปักใต้นี่เอง ไม้เทียมปักใต้กันไหนฮะเนี่ยครับ เนี่ยครับ ไม้เทียม ไม้เทียม ไม้เทียมเห็นไหม ลำต้นมันจะตรง ใบมันก็จะโตกว่าสะเดา แต่รสชาติมันเหมือนกัน มันเป็นไม้ตระกูลเดียวกัน มันเป็นพืชตระกูลเดียวกัน แต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมะฮอกกานีนะ มะฮอกกานีมันเป็นไม้ ไม้ต่าง ต่างประเทศ มันไม่มีรสชาติขม ไม่มีรสชาติขมเหมือนสะเดา หรือสะเดาช้างบ้านเรา โอเค ลุงเชียนเดินไปเรื่อยๆ ลุงเชียนเดินไปเรื่อยๆ รู้สึกจะเจอลมหรือเจอพายุอะไรเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย เจอต้นไม้ล้มพอสมควร เมื่อปีที่แล้ว เมื่อปีกว่าสองปีแล้วมันเจอพายุอะไรนะ ปลาบึกอ่ะ เออ ปลาบึก แถวอำเภอทุ่งใหญ่แถวเนี้ย แถวบ้านลุงเชียนนี่แหละ ก็โดนกันหลาย หลายหลังอยู่เหมือนกัน ต้นไม้ล้มทับหลังคากระบงกระเบื้องแตก ทีนี้ลุงเชียนก็จะเดินมาถึงไอ้นี่สวนปาล์มของเขามันรู้สึกมันโต โตเร็วนะ โตเร็ว ปีที่แล้วรู้สึก เอ๊ะ ใช่ปีที่แล้วหรือเปล่าลุงเชียนมา ไม่รู้ช่วง ไม่รู้ช่วงสงกรานต์หรือว่าปีใหม่นะ ของปีที่แล้วที่ลุงเชียนมา โอเค ดูไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ วันนั้นพาลูกชายมาด้วยมั้ง น้องภูมั้ง น้องภูมายืนเป็นนายแบบถ่ายคู่กับต้นไม้ ให้น้าทอมอยู่ น้าทอมจะได้เทียบไซส์ได้ไง เทียบกับเด็กอายุเท่านั้นต้นเท่านี้แล้ว อ่ะ ตอนนี้ลุงเชียนเดิน มาถึงสักประมาณกลางแล้วแหละ ความลึกกลางๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ช่วงลำห้วยตรงนี้มันดูต้นไม้มันไม่ค่อย ไม่ค่อยโต ไม่เป็นระเบียบ เอาไม่เป็นระเบียบดีกว่า โตมันก็โตแหละ แต่โตไม่มาก ก็ไม่เป็นไร แต่ป้ารีกับลุงชัยเนี่ยเขาฉีดยาฆ่าหญ้าให้อยู่ เมื่อ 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 เมื่อสัก อันนี้เดือนพฤศจิกา เมื่อประมาณสักหลังสงกรานต์นะ ประมาณหลังสงกรานต์นะ หลังสงกรานต์นะ อืมอันนี้ก็ยางนา ยางนา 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 แต่มาปลูกในป่าเสียแล้ว แล้วทำไมชื่อมันเป็นอย่างนั้นล่ะ คำว่ายางนาเมื่อก่อนมันจะอยู่ตรงคันนา คิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงคันนา มันไม่โดนตรงที่เขาทำนา มันก็เลยอยู่ได้ อันนั้นคือลำห้วยนะครับ ลำห้วย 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 สังเกตนะมันจะมีผักบุ้ง มีผักบุ้ง เราไม่มีเวลา ถ้ามีเวลาเราก็มาเด็ดผัก ไปกินมั่ง แต่สิ่งที่แน่ๆเลยก็คือ ยอดสะเดาหรือยอดเทียม เด็ดไปกินแน่ บ้านลุงชัยป้านีเขา แกงเนื้อ คั่วเนื้อ ไอ้นี้ก็คือถ้าเกิด มันไม่โดนพืชคลุมนะ คือต้นมังเล ดอกก็สวยนะ สีม่วง ตอนเป็นเด็กลุงเชียนกินลิ้นดำปี๋เลย โอเค นี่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 คือลูกมังเล มังเล แต่นี่มันไม่มีดอกละ มัน ร่วงไปแล้ว ถ้าดูผักบุ้งใกล้ๆ โอ้ยอดตั้งดีมากเลยอะ ยอดมันตั้งดีมากเลยเนี่ย ทำไมไม่มาเด็ดไปขายกันบ้างวะเนี่ย เห็นไหม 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 นี่คือยอดผักบุ้งเหมือนกัน นี่มันมานี่แล้ว แม่น่ากินมากเลย น้ำพริกกะปิ ป่ะ ลุงเชียนจะเดินไป ได้ยินเสียงลมหรือน้ำข้างใน สวนยางโน้นไหมนะ ตรงโน้นมันจะเป็นซอกหินอยู่ มันจะเป็นซอกหินเป็นหน้าผาหิน ก้อนใหญ่ วางสลับซับซ้อนกันไป ตอนเป็นเด็กลุงเชียนมาเล่นน้ำ หนีพ่อมาเล่นน้ำโดนตามมาตี อ๋อ เสียงมันอยู่ตรงนี้เอง มันไม่ใช่ตรงโน้น นี่คือป่าต้นน้ำ ป่าต้นน้ำคลองสัง ป่าต้นน้ำคลองสัง ตรงนี้จะเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เอ่อ อะไรป่าคลองโอมวะ เขาเรียกป่าคลองโอมอ่ะลุงจะไปได้ไหมเนี่ย ถ้าลุงพลาดตกลงมาเป็นแผลเนี่ยไม่ไม่ดีเลยอ่ะ เพราะลุงเป็นเบาหวาน เป็นเบาหวานนี่ห้ามเป็นแผล เป็นแผลแล้วมันจะหายช้าหายยาก ชิบหายแล้ว ดินอ่อนหรือเปล่าวะ โอเค อ่ะ ผ่านมาได้ ผ่านมาได้ คือครับ อ่ะ เห็นไหม เอ่อน้ำตรงเนี้ย ถ้ามองขึ้นไปนะตรงที่บ้านมันจะมีสันเขาอยู่ แถวบ้านก็เรียกควนมันไม่เป็นเขาใหญ่มากนักหรอก ก็น้ำฝั่งตะวันออกก็ไหลออกไปนู่นแล้วก็ไปหล่นตรง เขาเรียกหนองไหวน้ำแต่ฝั่งนี้ไหลไปนี่ ไหลไปนี่ลงไปเจาะไปซอกหินนี่แล้วก็ยาวไปโน่นไปนบนน ไปออกคลองสัง คลองสังตำบลกุแหระแล้วก็จะไหล ลงไปแม่น้ำตาปี เราก็จะอยู่ป่าต้นน้ำเหมือนกัน แต่ตอนนี้น้ำมันไม่เยอะหรอก หน้าแล้งก็แล้งไปเลย เมื่อกี้ลุงมองมาไกลๆลุงเห็นต้นมังเลเดี๋ยวลุงถอยหลังนิดนึง ลุงถอยหลังนิดนึงเดี๋ยวจะให้ไปดูต้นมังเล ว่ามันสวยแค่ไหน ขอแวะต้นยอดหมุยหน่อยไหมเนี่ยยอดหมุยหน่อยไหมเนี่ยหรือว่าผักหวานป่าวะเนี่ย ดูทรงผักหวานป่าเลยว่าเอ้ยไม่ใช่ผักหวานป่าดิ ผักหวานบ้านกลิ่นนะผักหวานบ้านแต่ไม่รู้ใช่หรือไม่ นี่ครับต้นมังเล ที่ลุงเชียนบอกว่าดอกสวยๆเนี่ย ก็ดูดอกมันสิ สวยไหมสวยนะ สวยนะสวยนะสวยนะ แต่ว่ามันเป็นอะไรอ่ะเป็นไม้ที่อยู่ในป่ามันไม่มีคนมาค้นพบ ความสวยความงามของเขา ลุงเชียนก็ไม่รู้จะเอาไปอะไรนะ ไป present ยังไงดีให้คนรู้จักอย่าไปรู้จักมันเลย ปล่อยมันอยู่ในป่าไป อืมนี่ก็ดอกไม้ป่าเหมือนกันนะครับ อืมเหมือนดอกกุหลาบเลยอ่ะ นี่เป็นเห็ดชนิดหนึ่งโอเค ไม่รู้อะไรเหมือนกันแหละ อ๋อลุงทอมตอนนี้ยี่สิบนาทีแล้วไม่รู้ลุงจะส่งได้ตอนไหนนะ ดูไปดูไปนี่ก็ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ ความลึกประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ ลุงก็จะพูดของลุงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็กฐินเทพา หรือกฐินนรงค์วะกฐินเทพา กฐินนรงค์ใบจะเล็กกว่านี้ โอเคนะโอเคนะด้านนี้ก็ ต้นกฐินเทพาก็จะดูสวยหน่อย โอ้ย ลุงเดินชนไอ้นี่อ่ะ เอ้ยสองต้นนี้คือต้นสะเดานี่หว่าเอ้ยต้นในสะเดาช้างหรือว่าต้นเทียม ใหญ่ละโตละ โตละโตละ โตละ ไอ้นี่ริมเขตของเขาไม่รู้ใครมาทำนะ ไม่รู้ของป้าอ้อนมาทำหรือว่าทาง นันน้อยมาทำก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ใครสักคนแหละ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งอีกหนึ่งร่องน้ำเมื่อก่อนจะมีปลานะ มีปลามีปลาลุงเชียนจำได้ว่าปลาดุกลำพัน ชื่อปลาดุกลำพันจะเป็นปลาดุกยาวประมาณฟุต ตัวยาวเป็นฟุตเลยอะ ตัวเท่าปลาดุกขนาดเท่าปลาดุกหน้าตาเหมือนปลาดุกทุกอย่าง แต่ความยาวก็จะยาวกว่าแล้วก็ ลำตัวก็จะมีจุดสีเหลืองๆนะครับ ก็เลยเรียกว่าดุกลำพัน ดุกลำพันหายไปนานแล้วตั้งแต่ ลุงเชียนเป็นเด็กอาจจะอยู่ที่ชั้นกกาเหมือนเดิมแหละน่าจะปหนึ่งปสอง หลังจากนั้นก็ไม่เห็นมันอีกเลย แต่ตอนนี้ โซเชียลก็บอกว่าที่พัทลุง มีการเพาะ เพาะพันธุ์ ปลาดุกลำพันได้แล้วแล้วก็ น่าจะเอามาเลี้ยงกันแล้วแหละมั้ง แต่ลุงเชียนก็ได้แค่รู้แต่ไม่รู้จะเอาไปเลี้ยงทำไมละ ขี้เกียจแล้ววิถีมันไม่มันไม่ไปทางนั้นแล้ว แต่ คิดว่ากินอร่อย เนื้อปลาดุกโอเค ที่ลุงเชียนขอจบคลิปนี้ก่อนนี่ไงกล้วยด่างกล้วยด่างนะครับ อันนี้คือด่างของแท้ ไม่ได้ด่าง อย่างอื่นเลยแต่ว่า มันจะเป็นกล้วยด่างที่เขาตามหากันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะไอเนี้ยด่างไม่ได้หรือว่าลายก็ไม่รู้อะเนาะ ไม่รู้เหล่าไหนนะเนี่ย ทหารบกทหารเรือทหารอากาศทหารอะไรเนี่ยฮะ แต่ที่รู้ๆก็คือกล้วยป่า โอเคเนาะคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวลุงเชียนเดินดูก่อนว่า มันมีอะไรให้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 หน้าอะไร นำเสนออีกบ้าง เดี๋ยวขอเดินผ่านไปทางบ้านป้าสาวด้านโน้น โอเคขอจบคลิปนี้ก่อนครับผม
ดูจบแล้วช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ